ตัวตามศรัทธา
น้ำแดงหนึ่งขวดต้นขาด
มาแล้วก็เริ่มได้เลยนะครับ ไปดูเรือโบราณไปให้อาหารปลาด้าน
ป่านะพี่นะแบงค์หน่อยมีแล้วมีทองนะผมแบงค์นะก็ทองได้พี่ ไปหยิบน้ำแดงไปคนหนึ่งตัว น้ำแดงไปหนึ่งขวดจ้า สาธุนะพี่นะ แบงค์หน่อยมีแล้วมีทองพี่แบงค์หน่อยครับ จะบูชาธูปเทียนทองหน้าที่ธูปเทียนทองอยู่ด้านหน้าของ
9นะ
3 อย่าง 30 บาทจ้า หยิบน้ำแดงไปหนึ่งขวดกล้วยขายของพวกผิด
เพราะว่าแต่ละงวดนี้ก็มีคนโชคดีเยอะ
นะครับเพราะว่าเหรียญชุดนี้นะสร้างปี 2500